เฮ้ยทำยังไงดีวะเพื่อนมันยิงไม่หยุดเลย กูก็จะไปรู้กับมึงแล้วมันก็ยิงไม่หยุดเนี่ย จะว่าแล้วอย่างนี้เราตายแน่ เออกูก็ไม่รู้หรอกแล้วเราตัดภาพไปเลย เอาละจังหวะนี้แหละในการโยนระเบิดเออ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 ฉันจะต้องโยนอ่าอ่าอ่า ชิบหายแล้วเพื่อนกูตายกูจะต้องลุกขึ้นไปยิงบ้างแล้วอ่าอ่าอ่ากูตายเหมือนกันอ่าอ่า ดูเหมือนว่าพวกมันจะตายหมดแล้วหยุดปืนดีกว่าโอเคหยุดปืนแล้วปล่อยแม่งโอเค พวกมันตายหมดแล้วพวกมันกระจอกมาก แกกล้ามาว่าไอ้ทีมของฉันได้ยังไงฉันจะฆ่าแกใครใครอยู่นะอ้ออ้ออ้อมันแทงฉัน นี่ นี่อ้ามันแทงฉันอ้อเออเออ ตายสักทีโอ้ยเฮ้ยไม่มีทางหรอกเอ้ยเอ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยอ้า ในที่สุดแกก็ตาย เฮ้ยเฮ้ยต้องเดินสำรวจหน่อยและแถวแถวนี้จะมีของดีสักอย่างให้เราอ้า เฮ้ยนี่ฉันไม่เป็นไรเหรอเนี่ยนี่ฉันเป็นไรฉันไม่ตายเออตาย